ยก จวด
ตัวนี้ยังมีขี้ต้มซ้ำ
เออเอาแหละบนนี่ ยกเลยยกเลย โตกโตกลงบ่เหนียวแห้งบ่ได้โอ้ลงอยู่ลงอยู่ โอ้ยบ่ลง <laughs>
อีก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 
ได้สู้อีกแล้วนี่ เอ้ย นี่ยังเหนียวคักเหนียวเนี่ยแต่ละเอ้า
ว้าวว้าว
เอ้า
ว้าว ไป
จวดไปจวดไป
แทกไปเลย
ไปอีก เฮ้ยเขาเกี้ยยากแท้
ไปเขาซอยบ่เกียน
เกี้ยก็แม่นเขาไปเกือบเป็นชั่วโมง <laughs> รถรุ่นนี้มันรุ่นแบบชนิดที่ว่าได้ดูหม้อได้เลยนี่
ว้าว ผู้หนึ่งเขาเกียร์ผู้หนึ่งขับ
<laughs> เออ ว่าจะเขาเกี้ยได้ เร่งคันเร่งว่าสันว่ายังเขาได้เอาคันเร่งซอย
โยกโยกโยก
โอ้เหนียวคัก
ตุกกระตุก
เอาบักจกลงเอาใหม่มาสู้ลง โอ้โห บ่ลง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 เออลงมาอยู่เว้ย
ไปกระแทกมา
ลง
เดี๋ยวสองไว้เลยลง
ต่ำบ่ตุ่ม
พ่อพ่อ
บ่ได้ลงหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สู้สู้เอาใหม่สู้